เข้ามาสู่เบรกที่ 3 แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาในไลฟ์สดด้วยนะฮะ
ใครเข้ามาเราก็ฝากแชร์กันด้วยนะคะคุณสมรักห้วยวังแสงสวัสดีค่ะบอกเกิดวันจันทร์จะถามเรื่องอะไรคะรอดูเรื่องความรัก
ครับ รอฟังความรักเลย รอฟังความรักเลย
มีใครเกิดวันอะไรกันบ้างพิมพ์มานะคะแล้วเดี๋ยววันนี้มีคนฝากวิเคราะห์ชื่อมาด้วยเดี๋ยวจะมาดูกันมีใครชื่อโชติกาไหม เดี๋ยวมาดูกัน
น่าจะมีเยอะอยู่นะ
เพราะชื่อเนี้ยชื่อแบบชื่อเท่ชื่อดีอย่างน้อยอายตนะดีแต่คุณเกิดปีไหนล่ะที่คุณจะใช้โชติกาแล้วดีหรือไม่ไม่ใช่ว่าชื่อแต่ละชื่อดีทุกชื่อแหละแต่จะดีกับใครอยู่ที่วันเดือนปีเกิดของคุณด้วยมา
เออ ถูกต้อง ดีหมด นะครับผม
ตอนนี้เรามาดูดวงความรักรายสัปดาห์กันก่อนค่ะคนเกิดวันอาทิตย์มีใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์มาให้หน่อยสิ
ความรักเลยนะ มีนะเนี่ยรู้สึกจะมีเหมือนกันนะ
มา
นี่ไงพี่แอ๊ะไงอมพรรัตน์คลังนุชเนี่ย ความรักเกิดวันอาทิตย์ค่ะเราฟังอยู่ค่ะ ครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับปัตตนิมรณะสุภาครับ ปัตตนินี่หมายถึงคู่รักเลยถ้าในมุมของความรักเนี่ย นะครับผมมรณะคืออะไร
ทะเลาะกันแบบฉุกเฉิน ขึ้นมาแบบกระทันหัน
อาจจะมีเรื่องให้เครียดอ่ะ
แนวนั้น หรืออาจจะแบบป่วยกระทันหันก็ได้
อาจจะมีเรื่องให้เครียดกันอ่ะ
อืม
นะเช่นแบบเถียงกันหรือแบบขัดใจกันนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายก็จะสุภานะ
ดีขึ้นแต่อีกแบบหนึ่งไปเลยก็คืออาจจะมีเรื่องที่คนรักมีเหตุต้องเดินทางกระทันหันก็ได้เหมือนกันนะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
มีเรื่องกระทันหันเกิดขึ้นกับ คู่รัก
อันนี้ในมุมของคนที่มีคู่เนาะ
นี่น้องเก่งก็วันอาทิตย์
แต่ถ้าในมุมของคนโสดเนี่ยปัตตานีมรณะนี่ต้องรออีกนานเลย
ยังไม่
นะครับต้องรออีกนานคือยังไม่ปรากฏเลยดีกว่านะฮะ
มีคู่ในเรื่องของความรัก เห็นไหมคะว่าในหนึ่งภพในหนึ่งเลขเนี่ยมันทายได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับยามหรือการดูดวงตามเลข7ตัว4ฐานหรือใดๆก็ตามเพราะฉะนั้นการถามคำถามที่ชัดเจนมันจึงทำให้เราได้คำตอบที่เจาะลึกไปมากกว่านั้น
ใช่
จึงขอความกรุณาแฟนๆรายการนะคะเวลาที่ถามจะถามแค่ความรักเป็นยังไงครับไม่ต้องอย่างนั้นแบบถามมาเลยนะคะการงานเป็นยังไงครับไม่เอาเอาแค่แบบเจ้านายจะขึ้นเงินเดือนให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไปเลยยิ่งถามชัดยิ่งตอบตรงค่ะ
คนที่เกิดวันจันทร์ฮะความรักของคุณนะสัปดาห์นี้นะพันธุพันธุนะ คนที่เกิดวันจันทร์แล้วยังเป็นโสด นะครับยังอยู่คนเดียวยังไม่มีคู่นะฮะ ดีไม่ดีนะเนี่ย ให้ดู จับตาคนใกล้ๆเอาไว้ให้ดี
อือหือ
คนใกล้ๆ
คนใกล้ๆ
คนที่แบบอยู่ในแวดวงของการทำงานคนที่เราทำงานด้วย
หรือถ้าเป็นนักเรียนก็ดูคนที่แบบเรียนห้องเดียวกันอะไรเงี้ย
หรือคนที่แบบอยู่ละแวกบ้านอะไรอย่างเงี้ย
คนบ้านแค่อะไรเงี้ย
หรือแบบจะเป็นคนบ้านเดียวกันอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะ
เห็นไหมได้หมด
นะครับอาจจะได้พบรักกับคนใกล้ๆนะคนใกล้ตัว
รักสาวสระแองก็ได้ ไม่ไกลไม่ใกล้นะคะ
นะ ส่วนคนมีคู่นะครับช่วงนี้ดีมากเลยฮะ
โอ้ยวันเกิดน่าอิจฉาเล
พันธุ
ย
สมบูรณ์พูนสุข
เย้ดีใจด้วยครับ
นะครับผมวันอังคารครับความรักของคนที่เกิดวันอังคาร ลาภะพันธุลาภะจ้าเฮ้ยวันอังคารสัปดาห์นี้
อู้ ย เงินดีรักดี
ดีทั้งเรื่องเงินดีทั้งเรื่องความรักเลย
ขออนุญาตย้ายไปเกิดวันอังคารได้ไหมคะ
นะ ลาภะพันธุลาภะคนที่คบหาดูใจกันมานานเนี่ย
ลาภะคือลาภอะนะคะเขียนเหมือนลาภ
คนที่คบหาดูใจกันมานานเนี่ยความสัมพันธ์คุณจะพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยนะสัปดาห์นี้นะ
โอ้โห
นะครับผม
โอ้ยวันนี้คนคึกคักนะทั้งทางไลฟ์แล้วก็ทาง SMS ที่ถามคำถามมาเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวทยอยตอบเนาะ
ครับ
ถามมาได้เลยค่ะ
ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะวันอังคารนะโอ้โหเรียกว่าแบบดีเลยอ่ะ ดีเลย
โอ้
จะมีเรื่องที่น่ายินดี ลาภะหมายถึงข่าวดีได้ด้วยเหมือนกัน ข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีหรือได้สิ่งของที่ถูกใจ นะครับ
ได้ของขวัญจากคู่รักได้ปะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้อาจจะได้สิ่งของที่ถูกใจจากคนรัก
ชิ้นใหญ่ๆอะไรเงี้ย ที่รอมานาน
ก็เป็นได้นะครับ
ยินดีด้วยต่อไปวันพุธเดี๋ยวนะคะ
คนที่เกิดวันพุธครับ
สักครู่ค่ะอาจารย์กบ
ครับ
คุณรักที่สุดสุดที่รักบอกว่าเบอร์ที่ลงท้าย83มีทางแก้ไหมคะอุ้ยแก้ง่ายมากเปลี่ยนเบอร์ค่ะเพราะถ้าใช้ต่อนะการเงินก็พังความรักก็พังสุขภาพจะแย่ด้วย38อ่ะ เปลี่ยนอย่างเดียวเลยค่ะ add ไลน์มาเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ครับผมนะฮะคนที่เกิดวันพุธครับความรักสัปดาห์นี้ของคุณนะตนุสหัชชะปุตตะนะฮะ
โอ้ยความรักดีกันเกือบหมดเลยเนาะ
ถ้าคนมีคู่นะวันพุธเนี่ยนะถือว่าดีเลย
อ่าฮะ
นะครับผมใครที่แต่งงานกันมานานแล้วยังไม่มีไอ้ตัวเล็ก
อือฮึ
อาจจะได้ลุ้นนะ จะได้ลุ้นในสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะส่วนคนโสดนะครับ
ค่ะ
คนโสด ก็น่าจะเจอคนที่ถูกใจในแวดวงเพื่อนฝูงอีกเหมือนกัน
งอ
และน่าจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันด้วยหมายถึงอายุต่างกันไม่มาก
นะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อาจจะอายุเท่าๆกันเลยอ่ะ อย่างนั้นน่ะมีความเป็นไปได้แต่มันมามีปุตตะปิดท้ายเพราะฉะนั้นก็ลองดู
ลองดู
พิจารณาไปที่
อาจจะแบบ
รุ่นน้องเป็นพิเศษ
มีเมียเด็กต้องหมั่นตัวเช็คร่างกายก็ได้นะคะได้หมดแหละ
เป็นไปได้ครับอันนี้พรศักดิ์ส่องแสง
บอกแล้วว่า หนึ่งภพ <laughs> หนึ่งภพหนึ่งเบอร์หนึ่งเลขมันตีความได้เยอะมากนะคะมันจึงแม่นมากเพราะว่าแล้วแต่คำถามของใครด้วย
ความรักของคนที่เกิดวันพุธกว้างไหมคำถาม
เออ กว้างกว้างกว้าง
กว้างไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทายแบบนี้แหละ
เพราะฉะนั้นก็ต้องทายแต่ถ้าสงสัยเพิ่มเติมก็ส่งมานะคะต่อไป
ครับผม
วันพฤหัสเมื่อกี้นี้การเงินเขาดีไปแล้วมาดูว่าความรักเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง
ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับโอ้โห วินาศพันธุวินาศเอาเซ
ตีกันเหรอ
อารมณ์จะร้อนน่ะ
โอ้ร้อน
คนเกิดพฤหัสเนี่ยจะอารมณ์ร้อนน่ะ
<laughs> มีเสียงต่อยมา
ช่วงนี้ จริงๆอ้าว นะครับผม
ร้อนจริง
อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อนช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยเรื่องของคำพูด
ร้อนจริง เพราะว่าอะไรเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากอะไรเหรอ พันธุ
จิตใจเหรอแล้วก็เรื่องอะไรถ้าเกิดพันธุเนี่ยนอกจากจิตใจแล้วหมายถึงถ้าเกิดเป็นเรื่องความเจ็บป่วยมันเกี่ยวกับในระบบช่องท้อง
ครับ
อะไรที่อยู่ในระบบภายในข้างในอ่ะ
เลข5ด้วยครับ
เลข5ความดันความอ้วน
ครับ
จริงๆสะโพกน่อง
เพราะฉะนั้น คนที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ต้องเรียกว่าระมัดระวังเรื่องคำพูดนิดหนึ่งฮะ
เห็นไหมพอเรารู้ปุ๊บว่าเราจะมีปัญหาเราจะเดือดร้อนหรือเราจะไปทำร้ายใครด้วยสิ่งไหนเราระวังเฮ้ยเขาบอกว่า อาทิตย์นี้เราจะอารมณ์ร้อนทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูดเราก็เก็บปากเก็บคำหรือก่อนจะพูดอะไรออกไปคิดก่อน แล้วมันจะทำให้ลดปัญหาลดความขัดแย้งได้นี่คือประโยชน์ของการดูดวงแบบไม่งมงายมันคือศรัทธา
ถูก นะวันศุกร์ครับ
จะบอกเรื่องของการดูดวงนี่โคตรเหตุและผลเลยนะจะบอกให้
ยัง
วันศุกร์
ไงเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ก็โคตรเหตุและผลไงถูกไหมล่ะเกิดบอกคุณจะรวยคุณถ้าเกิดคุณศรัทธาในการดูดวงเฮ้ยปีนี้ถ้าเกิดทำงานเกี่ยวกับการ ค้าขายออนไลน์คุณรวยนะ เขาก็จะไปขายของนู่นนี่นั่นนี่นู่นนี่นี่ไม่ใช่แบบนอนรอแล้วไม่รวยแล้วมาบอกว่าไม่เห็นแม่นไงมันคือเหตุและผลจริงๆมันคือเหตุและผลจริงๆทุกอย่างอะ
ครับ วันศุกร์ ก็หนักนะเนี่ย
ดีหนักหรือไม่ดีหนัก
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสอ๋อศุกร์ละ <laughs> วันศุกร์นี้ก็หนักนะเรื่องของความรักนะกรรมวินาศอริเลยนะ
ว้าว
ถ้ามีอริโผล่ขึ้นมาระวังเรื่องของมือที่3ด้วยนะ
อืม
ระวังเรื่องของมือที่3นะครับหรือว่าคนที่คุณไปแอบคุยแอบแบบว่านู่นนี่นั่น
อืม
เนี่ยระวังจะมาออกฤทธิ์กันในอาทิตย์นี้แหละ <laughs> นะครับเรามาระวังด้วย
ระวังฤทธิ์เยอะ
นะ แล้วก็ในส่วนของคนที่ โสดจริงๆทั้งโสดทั้งมีคู่ก็ได้หมดเลยอ่ะนะ
อือหือ
กรรมวินาศอริเป็นสิ่งที่ว่าจะต้องเกิดขึ้นอ่ะอย่างแน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคล้ายๆกับวันพฤหัสเลยคือให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูด
อือหือ อืม
นะครับผมแต่วันศุกร์จะเพิ่มเติมมานิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3ให้ระมัดระวังปัญหาตรงนี้ด้วย
ว้าว เหมือนจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างซีเรียส
ถูก
ที่สุดเลยนะเรื่องการมีคนอื่นเนี่ยเพราะความรักของใครก็ตามมันคือความรักมันคือเรื่องของคนสองคนนะเนาะ
ใช่
วงกลมสองวงที่มันมาโดนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้ามันมี3มี4โผล่ขึ้นมาเนี่ย
ใครที่มีคำถามเพิ่มเติม SMS มาได้นะฮะ
จะมีปัญหา
4221177 จะได้แบบว่าเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาไล่เก็บกันหมดเลย
วันเสาร์
วันสุดท้ายค่ะวันเสาร์ค่ะ
ปัตตนิปัตตนิ
งอ
มันดีมากๆเลยนะ คนที่เกิดวันเสาร์ความรักของคุณช่วงนี้นะ
ยังไงอะ
เอาใจใส่ดูแลกันแบบว่า
หาดทรายสายลมสองเราประมาณนั้น
ครับเอาใจใส่ดูแลกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับผมดีจริงๆฮะช่วงนี้ของคนวันเสาร์น่าอิจฉาสุดเลยนะในบรรดาทั้งหมดเนี่ย
มิว
นะความรักของคนที่เกิดวันเสาร์
มีใครเกิดวันเสาร์ไหมคะที่ดูอยู่ตอนนี้
ดีครับ มีฮะคุณ MD1 ฮะ
อุ้ยคนสวยคนนี้ MD1 เกิดวันเสาร์โอ้โห
เข้ามาในไลฟ์สดพอดีเลยฮะบอกวันเสาร์ค่ะอุ้ยดีมากเลยครับความรักน่าอิจฉามากช่วงนี้
คนนี้เนี่ย บอกเลยว่าเป็นลูกดวงที่น่ารักมาก
ครับ
เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนชื่อด้วยเปล่าไม่แน่ใจแต่ลูกเต้าอะไรที่แกรู้สึกใครมีปัญหาแกจับเปลี่ยนเบอร์หมดเลย
เออ
แล้วชีวิตแกก็แบบลุ่ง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 มากคนเนี้ยดูใน Facebook เราชื่นใจเขาดีมากเลย
เหรอรุ่งสุริยาป่ะ
รุ่งสุริยาติ๋งนางนางไม่ใช่พี่ก็หนูเป็นคนยุขึ้น
ก็เมื่อเบรกที่แล้วเธอโชว์รถแห่ไปทีแล้วไง
เอาเหรอก็จะได้แบบนิดนึงนะคะก็อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของชื่อกันบ้างชื่อนั้นสำคัญชะไหนคะอาจารย์กบ
เอาบ้างสิ ครับ โอ้โหชื่อนี้สำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลย
ชื่อเหมือนเป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าบ้านหนึ่งหลังชื่อคือแปลนเลยเนาะเหมือนกับว่ามันคือแปลนทั้งหมดเลยอะเราจะสร้างบ้านออกมาดีไม่ดีเราใช้ชีวิตดีไม่ดีอยู่ที่ชื่อเลย
ใช่ คือชีวิตเราเนี่ยเกิดมาอุแวะอุแวะเนี่ยสิ่งแรกที่เราได้รับก่อนเลยคือชื่อนะฮะ จริงๆฮะ
ค่ะ ชื่อเนี่ยนะคะก็จะมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของดวงชะตาที่จะมีผลกับชีวิตของเรานะคะเราเปลี่ยนชื่อมีผลมากกว่าเปลี่ยนเบอร์อย่างนี้ดีกว่านะคะ
ครับ
อันดับหนึ่งของชีวิตคนคือชื่อนะคะที่เป็นเรื่องของโชคชะตาการเราจะเดินยังไงเราจะเป็นยังไงจะยากลำบากจะเหนื่อยจะทำคุณคนขึ้นหรือไม่จะใช้ชีวิตแล้วสุขสบายแค่ไหนมีคนสนับสนุนอย่างไรเกิดอย่างไรตายอย่างไรชื่อสำคัญมากอันดับสองคือเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะเจ๊งไม่เจ๊งรวยไม่รวยอยู่กันที่ฮวงจุ้ย
ถูกต้อง
หลายคนเนี่ยกำลังรวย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 เจ๊งเพราะเพียงแค่ บริษัทกำลังไปได้ดีแล้วต่อเติมผิดฮวงจุ้ย
ของเดิมดีอยู่แล้วต่อซะไม่ดีเลย
ใช่นะคะแล้วก็อันดับ3ก็คือเบอร์โทรและอื่นๆนะคะวันนี้เราจึงมีหนึ่งท่านนะคะพอดีว่าเมื่อวานคุณโชติกาเขาทักมาให้ดูชื่อให้หน่อยนะคะก็เลยขออนุญาตเอามาให้ดูเป็นกรณีศึกษาเพราะเห็นว่าคนชื่อโชติกาเนี่ยเท่าที่รู้จักเยอะมากๆในโลกใบนี้นะคะ
ครับผม ครับ ครับ เยอะเฉพาะคนใกล้ตัวนี่ก็หลายคนแล้ว
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่อโชติกาอยากบอกว่ามันไม่ได้แปลว่ามันดีหรือไม่ดีชื่อเขาดีในตัวเอง อยู่ที่ว่าคุณเกิดวันที่เหมาะหรือเปล่าเหมือนกับว่า
ถูก
เราจะเปรียบหลายครั้งละเหมือนกับ ยังไงเหมือนรถอะ Lamborghini 40 ล้าน มันก็เป็นรถมันดีของมันแหละแต่ถ้าเรามีเงินเดือนเดือนละ 8,000 บาทอย่างเงี้ยเราไปขับอะ มันก็ขับได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ไม่มีเงินเติมน้ำมัน
ถูก
หรือมันไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบกแบบนั้นแต่ ถ้าสมมติเช่นเหมือนกับว่า ชะอมชุบไข่เป็นสิ่งอร่อยถูกไหมแต่คุณเป็นเกาต์คุณกินไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องอย่างนี้อยู่นะคะในความเหมาะสมเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่บอกว่าดีหรือไม่ดีในตามหลักของการดูดวงมันคือเรื่องของความเหมาะสมพอดีกับเรือนชะตาอย่างคุณโชติกาเขาเกิด
ใช่
ปี 2515 เศษจุลศักราชของเขานะคะก็คือเศษ4นะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็คือต้องหลังเมษายนด้วยนะถ้าเกิดว่าเกิดก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นเลขมันจะเป็น3รายละเอียดมันเยอะมากในการวิเคราะห์ชื่อแต่มาดูว่าโชติกาใครชื่อโชติกาอันนี้มีผลกับทุกคนที่ใช้ชื่อนี้คืออายตนะของเขานะคะผลรวมของ
เอาแบบ คร่าวๆ
ค่ากำลังอักษรตาม อักษรในทักษะนะคะได้51เท่ากับอายตนะ6เป็นอายตนะของราชินีดีมากค่ะตั้งแต่เกิดนะจะเกิดมาอย่างความสมบูรณ์พูนผล
อืม นะ โอ้
มีคนคอยดูแลมีคนรับใช้
ครับ
พ่อแม่ประคับประคองอย่างดีนะคะพี่น้องอะไรต่างๆนานาดีหมดเติบโตมาได้เรียนหนังสือกับเพื่อนที่ดีนะคะเป็นแบบราชินีนึกออกไหม
ครับ ครับ อ่า
อันเนี้ยดีสำหรับทุกคนไม่ว่าคุณจะเกิดวันเดือนปีเกิดใดก็ตามชื่อโชติกาเป็นชื่อที่อายตนะ6และดีมากนะคะสุขสบายไปทางชาติแต่ทีนี้เรามาดูในส่วนที่เป็นจุดตัดสินกันว่าชื่อนี้ดีหรือไม่ดีนั่นคือตุ๊กตาไขนามนะคะ
ครับ นี่แหละ
ซึ่งเราจะดูตรงนี้นะคะการเดินของตุ๊กตาเส้นทางการเดินนะคะเรานับจากการออกเสียงพยางค์ต่างๆโชติกาไปนี่ลาพังก็คือที่หัวเลยโช อยู่ที่ลาพังนะคะติอยู่ที่มรณะ
อืม นี่
แล้วก็กาขึ้นไปที่ราชาอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่เกิดปี 2515 หลังเดือนเมษายนนะคะหลังวันที่ 16 เมษายนยังถือว่าพอใช้ได้ไม่ถึงกับต้องเปลี่ยนนะแต่ถ้าจะเปลี่ยนก็ดีกว่าเพราะมันมีนี่ไงมรณะมันยังจะทำให้เราแบบเหนื่อยต้องดิ้นรนนะคะเริ่มต้นเกิดมาแบบสบายๆนะจะต้องดิ้นรนขนขวายมีปัญหาสารพัดให้แก้นะคะจะต้องแบบเสี่ยงกับโรคภัยไข้เจ็บการผ่าตัดการปวดหลังการผ่าตัดช่องท้องบ้างนะคะ
ครับ อืม ครับ อืมอืม
แต่สุดท้ายขึ้นไปราชาดีบั้นปลายชีวิตสบายแน่นอนนะคะอันนี้คือชื่อโชติกาสำหรับคนเกิด
ครับ
2515 จะเปลี่ยนก็ได้จะไม่เปลี่ยนก็ได้
แต่มันแก้ได้นี่
เหลือโชกาได้
เออเราไม่จำเป็นต้องลำบากนี่ถ้าเรารู้อย่างเงี้ย
ใช่
เออใช่ไหม
ก็เปลี่ยนให้มันสบายตลอดไปซะมันง่ายกว่าเยอะ
เออมันเปลี่ยนได้นะมันเปลี่ยนได้
นะคะก็ใครที่อยากให้วิเคราะห์ชื่อโดยละเอียดอันนี้คือเราใช้มา9ขั้นตอนนะอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่มาสรุปให้ฟังศาสตร์ของการตั้งชื่อนี่ยากมากเราก็ใช้ทุกศาสตร์เลยจริงๆนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ก็ทักมาให้วิเคราะห์ได้นะคะ
ขอบคุณโพชงเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติ32ชนิดครับการันตีด้วยรางวัลชีวจิต4ปีซ้อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในช่วงสุดท้ายครับช่วงหน้าครับ